โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูเลยนะครับว่าเหรียญ2เหรียญเนี่ย ราคามูลค่าเนี่ยหลัก7จริงไหมครับทุกคนก็คือทำไมมันจะแพงมหาศาลขนาดนั้นแล้ว ที่มาประวัติความเป็นมาเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่าการผลิตเนี่ยผลิตมายังไงทำไม มันถึงมีราคาที่แบบโหดขนาดนี้หรือ เป็นอะไรมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับคนว่าจะมันจะโหดจะเดือดขนาดไหนนะครับกับเหรียญ2เหรียญนี้ที่ผมนำมาเสนอนะครับก็คือเหรียญแรกเนี่ยจะเป็นเหรียญ การแพทย์ครบ50ปีนะครับทุกคนกับอีก1เหรียญนะครับจะเป็นเหรียญ ครองราชสมบัตินะครับของร9ของเรานะครับก็คือครบ60ปีนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปเลยครับว่าจะโหดเดือดขนาดไหนราคาเล่นหากันเนี่ยจะหนักจะสูงจริงหรือเปล่าหรือผมจะมาหลอกทุกคนหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดิหรือเขาจะมาหลอกทุกเราหรือเปล่าเอ้ยหรือว่ายังไงวะ ก็นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเหรียญเนี่ยเล่นหากันหนักจริงหรือเปล่าถึงหลัก7กันจริงหรือเปล่าหลักล้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเลยครับจริงไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับทุกคนแล้ว เจอกันในคลิปครับทุกคนก่อนเข้าไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วลืมกดติดตามเนี่ยต้องกดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้หรือคอนเทนต์แบบฟรีสไตล์นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปครับทุกคน โอเคครับก็หลังจากห่างหายกันไปก็นานอยู่พอสมควรนะครับเป็น น่าจะเป็นเดือนได้แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคลิปล่าสุดที่ผมลงไปน่าจะเป็นคลิปรถนะครับทุกคน วันนี้ก็ ผมจะไม่ทำแล้ววันนี้ก็อยู่กับ คลิปเหรียญแล้วกันครับทุกคนก็เป็นเหรียญ การแพทย์นะครับก็คือถ้าเรียกสั้นๆเนี่ยก็คือเหรียญ10 บาทครบรอบ50 ปีเทคนิคการแพทย์ไทยนะครับเหรียญนี้ก็ จำนวนผลิตอยู่ประมาณ3 ล้านเหรียญนะครับทุกคน ก็จะเป็น ที่มาเป็นยังไงราคาเหรียญจะ แพงไหมหรือว่าจะเป็นลักษณะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับก็คือผมจะมานำเสนอเนี่ยก็คือ2เหรียญนะครับจะเป็นเหรียญ ครบ ครองราชสมบัติ60 ปีแล้วก็จะเป็น เหรียญการแพทย์ไทยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เหรียญการแพทย์ไทยเลยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับให้กับช่องเต๋าcxc นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาคลิปให้มันน่าดูขึ้นนะครับยอมรับแบบคำติชมของทุกๆคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับทุกคนก็ ไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านนะผมก็อ่านตลอดนะครับใครที่คอมเมนต์มาว่า พี่ควรปรับตรงนู้นพี่ควรทำอย่างนี้เอ้ยน้องควรทำอย่างนั้นอย่างนี้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนเพียงแค่บางคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เหรียญ10โลหะ2สีวาระที่46นะครับก็คือครบ50ปีเทคนิคการแพทย์ไทยนะครับโดยที่ลักษณะเหรียญ จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีจะเป็น สีขาวแล้วก็สีทองนะครับราคาหน้าเหรียญเนี่ยจะอยู่ที่10บาทนะครับ โดยที่ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ แล้วก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่26มิลลิเมตรนะครับทุกคน โดยที่ลวดลายของเหรียญเนี่ยโดยที่เดี๋ยวเราไปเริ่มดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเหรียญน่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์ขุยวิทยาศาสตร์ ดุสิตบัณฑิตนะครับกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับภายในวงขอบเหรียญเนี่ยเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทุกคนโดยที่เบื้องล่างเนี่ยมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับโดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างเนี่ยทั้งสองข้างนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าเหรียญของเหรียญการแพทย์ไทยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อแบบเร็วๆเลยครับทุกคนกับด้านหลังต่อนะครับทุกคนโดยที่ด้านหลังเหรียญเนี่ยกลางเหรียญมีรูปตาของสภาเทคนิคการแพทย์นะครับทุกคน โดย รอบตาประดับด้วย ลายรวงข้าวภายในวงขอบเหรียญเนี่ยเบื้องบนมีข้อความว่า50ปีเทคนิคการแพทย์นะครับทุกคน เป็นเทคนิคการแพทย์ไทยนะครับแล้วก็เบื้องล่างเนี่ยมีข้อความว่า29มิถุนายน2550ประเทศไทยนะครับด้านขวามีเลขบอกราคาว่า10ด้านซ้ายมี ข้อความว่าบาทนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังของเหรียญการแพทย์ไทยนะครับ50ปีนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับ โดยที่วันครบรอบวาระเนี่ยก็คือ29มิถุนายน2550นะครับ โดยที่ประกาศใช้เนี่ยเมื่อ25กรกฎาคม2550เหมือนกันนะครับทุกคนโดยที่จำนวนผลิตเนี่ยจะอยู่ที่3ล้านเหรียญนะครับทุกคนโดยที่จะเป็นจำนวนผลิตนะครับย้ำอีกทีนะครับไม่ใช่ราคาหน้าเหรียญนะครับเดี๋ยวราคาหน้าเหรียญเนี่ยเราจะไปคุยกันอีกทีนะครับอาจจะกลางๆคลิปหรือไม่ก็ท้ายๆคลิปนะครับทุกคนโอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็จบไปแล้วครับสำหรับ เหรียญ10บาทนะครับทุกคน50ปีโดยที่ประวัติความเป็นมาคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โดยที่เหรียญเนี่ย เล่นหากันเนี่ยก็คือที่ผมอ้างอิงจากเพจแล้วกันนะครับคนอ้างอิงจากเว็บไซต์ที่แบบว่ารับซื้อเหรียญหรือขายเหรียญนี้นะครับก็อยู่ประมาณ70บาท60บาท80บาทประมาณนี้นะครับแล้วแต่สภาพเหรียญว่าเหรียญสวยหรือเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ถ้าสวยๆเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ80 70ประมาณนี้นะครับทุกคนโดยที่ถ้า สภาพการใช้งานมาแล้วก็จะ หลั่นลงมาอีกนะครับทุกคนก็คือลดราคาลงมาอีกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญเทคนิคการแพทย์นะครับทุกคนก็จบไปแล้วครับสำหรับ เหรียญเทคนิคการแพทย์เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เหรียญต่อไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเหรียญที่2เลยนะครับทุกคนก็คือ เหรียญที่2ที่ผมจะมาเสนอเนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญวาระที่41นะครับพระบรมราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปีของรัชกาลที่9หรือร.9ของเรานั่นเองนะครับทุกคน โดยที่ลักษณะเหรียญน่ะ เหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองนะครับราคา10บาทนะครับทุกคน วงขอบนอกเนี่ยมีเฟืองจากสลับเรียบนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรนะครับทุกคน โดยที่ลวดลายของเหรียญเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราไปดูเหรียญด้านหน้านะครับทุกคนก็คือเหรียญเนี้ยผมก็อาจจะเคยเสนอไปแล้วแหละในคลิปก่อนหน้านี้นะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าคลิปไหนนะครับทุกคนหรือทุกคนถ้าเข้าไปย้อนดูก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับทุกคนก็จะประมาณหรือคล้ายๆกันครับเพราะว่าผมเคยทำไปแล้ววันนี้เดี๋ยวผมมา ทำย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนโดยที่เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยครับก็จะเป็น ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์เนี่ยทางเบื้องซ้าย โดยที่ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ขุย มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องขัตติยราช อริสยาภรณ์นะครับ อันมีพระเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับและ สายสร้อยจุลจอมเกล้าริมขอบเหรียญโดยรอบ ประดับด้วยลายรูปเพชรร้อยเรียงกันจำนวน60เม็ดนะครับทุกคนโอ้โห ก็ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่สวยพอสมควรนะครับแล้วก็ ผลิตเยอะอีกพอสมควรนะครับทุกคน ก็จะผลิตอะไรประมาณไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดเบื้องหลังนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปดูรายละเอียดการผลิตเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มต่อกันที่ด้านหลังของเหรียญต่อนะครับทุกคนโดยที่ด้านหลังเหรียญน่ะ กลางเหรียญมีรูปตาสัญลักษณ์การจัด งานพระราชพิธีฉลองสิริราช สมบัตินะครับครบ60ปีภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปี9มิถุนายน2549เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า10บาทนะครับทุกคน และข้อความว่าประเทศไทยตามลำดับโดยมีจุดกลมคั่นข้อความระหว่างเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังเหรียญนะครับทุกคน โดยที่วันครบรอบวาระเนี่ยก็คือวันที่9มิถุนายน2549นะครับโดยที่ประกาศเริ่มใช้เหรียญเนี่ยเมื่อวันที่1มิถุนายน2549นะครับทุกคน โดยที่จำนวนการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับโดยที่ผลิตเนี่ยอยู่ที่16ล้านเหรียญนะครับทุกคนโอ้โหเป็นจำนวนที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญ สิริราชสมบัติ ครบ60 ปีนะครับของร9ของเรานะครับทุกคนก็2เหรียญนี้ก็ข้อมูลประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเต๋า CXC ด้วยนะครับก็คือ2เหรียญเนี่ย เหรียญก่อนหน้าที่ผมบอกนะครับก็จะมีราคาเล่นหากันเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ70 80 60หรือต่ำลงกว่านี้นะครับเพราะว่าแล้วแต่สภาพเหรียญนะครับโดยที่เหรียญครบรอบ ราชสมบัติเนี่ย60 ปีเนี่ยจะเล่นหากันเนี่ยเหรียญหนึ่งไม่แพงนะครับทุกคนก็จะอยู่ที่ประมาณ70 บาทนะครับ ต่อเหรียญนะราคาต่อเหรียญถ้าเป็นสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับทุกคนแบบว่า ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านการใช้งานมาที่แบบสภาพกิ๊บๆสวยๆเลย หรือว่าถ้าสภาพไม่สวย ก็อาจจะราคาลดลงกว่านี้นะครับทุกคนก็ ถ้าใครมีเป็นแบบว่าถุงเนี่ยสามารถขายได้ผมมองว่าคุ้มนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ2เหรียญเนี่ย แค่ราคาคุณแค่ส่งเหรียญมาเนี่ยก็คือค่าเคอรี่เนี่ยก็หมดแล้วนะครับทุกคน ก็มองว่ายังไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าใครมีเยอะๆประมาณ เท่าไหร่50เหรียญ100เหรียญเนี่ย200 300เหรียญเนี่ยก็คือ ถ้าเอามาขายผมก็รับซื้อนะครับหรือว่าถ้าใครมีช่องทางอื่นก็ผมว่ามองว่าคุ้มนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปเหรียญอีกเหมือนเดิมนะครับก็ห่างหายกันไปเป็นเดือนนะครับทุกคน ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัย FC ทุกๆคนแล้วก็คนดูทุกๆคนที่เข้ามาดูผมด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ฝากทุกๆคน ให้กำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะพยายาม ทำคลิปต่อๆไปให้มันดีขึ้นให้พัฒนาขึ้นนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน <coughs> ก็ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะ ผมเต๋า CXC ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับมาสั้นๆอีกเดิม แล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ อยากจะ ฝากอะไรสักนิดหนึ่งครับทุกคนก็คือ ผมมองว่าณปัจจุบันนี้แม่งชีวิตคนเราแบบ ยากนะกว่าจะเดินไปต่อได้แบบ โหกว่าจะใช้ชีวิตไปแต่ละวันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งเหมือนมองถึงตัวผมนะครับก็ลำบากเหมือนกันอยากให้ทุกคน ฝ่าฟันวิกฤต ที่มันยากลำบากเนี่ยไปด้วยกันนะครับทุกคนก็ฝากด้วยครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แล้วกันครับทุกคนก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงตัวผมเองก็ผมก็สู้ครับทุกคนก็นั่นแหละก็ ประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรมากมาเหมือนเดิม มาขาดขาดหายหายอีกเหมือนเดิมอาจจะทิ้งระยะเวลาเดือน2เดือนอาจจะลงคลิปทีหรือไม่อาจจะลงสัก1เดือนอาจจะลง 3-4 คลิปนะครับทุกคนแล้วแต่เวลาว่างครับทุกคนก็คือ ผมก็ทำงานหลักด้วยเนาะก็คือถามว่าผมได้รายได้จาก YouTube ยังก็ยังไม่ได้รายได้จาก YouTube แม้สักบาทเดียวเลยนะครับทุกคนทำด้วยใจล้วนๆครับทุกคนทำเพื่อคนดูที่ต้องการดูผมทำเพื่อคนดูที่เข้ามาติดตามผมล้วนๆครับทุกคนตราบใดที่ยังมีคนดูผมยังมีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจผมยังมีคนที่คอยเสนอทางให้ผมไปต่อได้เนี่ยผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับผมสัญญาครับทุกคนแต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง ทำแล้วไม่มีคนดูนู่นนั่นนี่ผมก็คงต้อง หยุดการทำเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็ นั่นแหละ ฝาก ร่วมด้วยก้าวไปด้วยกันครับทุกคน ใครที่เป็น FC ผมมาตั้งนานแล้วก็ต้องขอขอบคุณหรือใครเพิ่งเข้ามาก็ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อเข้ามาแล้วลืมกดติดตามครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหรืออยากให้ผมไปทำคลิปอะไรก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับทุกคนโอเคแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับทุกคนวันนี้ผมเต๋า cxc ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย